แกล้งเลยครูดี
นั่นดิตอนนี้คิดไม่ออกเลย
เฮ้ยอาร์ตใครอ่ะ ไปหลบดูตรงนู้นก่อนดีกว่า
พึ่งดูดิใครมาบ้านครูอ่ะ
นั่นดิ มีคนคบด้วยเหรอ
หรือว่าจะเป็นคนสวนเปล่ามาตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแอบดูกัน ถ้าเป็นคนสวนแล้วทำไมเข้าไปในบ้านนานจัง
นั่นดินี่ก็ยืนดูมาสักพักแล้วนะ ไม่เห็นออกมาสักทีอ่ะ
โอ้จริง เฮ้ยนั่นไงเขาออกมาแล้ว
บอกแล้วว่าเป็นคนสวน
นั่นดิครูใจร้ายขนาดนั้นใครจะมาคบด้วยอ่ะ
นี่ค่ะน้ำ
ขอบใจนะจ๊ะ
ร้อนไหมจ้าคุณพี่
เฮ้ยเขาว่าไม่ใช่คนสวนแล้วอ่ะอาร์ตครูมีแฟน
ครูก็ได้ยินหรอก
พี่จ๋าพี่จำได้ไหมจ๊ะวันนี้วันอะไร
อ๋อวันอาทิตย์ไงจ๊ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบที่เราคบกันไงจ๊ะจำไม่ได้หรอ
หลอกเล่นนะ
พี่ก็อะไรก็ไม่รู้
พี่จองร้านอาหารไว้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดินเนอร์ด้วยกันนะจ๊ะที่รัก
จ้ะพี่ เขาจะพาฉันไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน วันนี้ฉันจะต้องสวยที่สุด
ขำอะไรจ๊ะ
เปล่าจ้ะพี่
เดี๋ยวพี่มารับนะจ๊ะพี่ไปซื้อของแป๊บหนึ่ง
จ้ะพี่จ๋าน้องพี่รีบมานะจ๊ะ
จ้า
เฮ้ยพึ่งวันนี้มันก็อากาศดีเนาะ ตอนเย็นเราจะไปไหนเนี่ย
18อีกครั้งคืนนี้ฉันต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเลย
อาร์ตดูดิครูมีความรักอ่ะ
เออ พึ่งเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าครูทำอะไร
เออไปดิ
รอด ชุดใครเนาะ สวยไม่มีใครเกิน สวยทุกชุด เข้ากันเข้ากัน ใส่ชุดไหนดีนะ ชุดนี้ก็งาม คิดถึงสมัยที่ฉันเป็นนางงามตอนสาวๆ งามเลิศในปัตตภี
ได้ยินมาอาร์ตแกบอกว่าตอนสาวๆแกเคยเป็นนางงามด้วย
เมื่อตอนสาวๆครูอาจจะผอมเพรียวก็ได้นะ
ดูดิเลือกชุดใหญ่เลยอะ
เอาชุดไหนดีนะ ชุดนี้ดีกว่า แขวนไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ถึงเวลา
ผมใครหนึ่งคน
เราไป DIY ชุดให้ครูกันดีกว่า
เออ กรรไกรอย่าพึ่ง
เรียบร้อย
โอ้พึ่งตัดนิดเดียวมันจะไปสวยอะไรอ่ะมานี่
ตัดนี้ก่อน ตัดนี้ด้วยตัดนี้ด้วย
อุ้ยสงสารเลยอ่ะ สงสารจังอ่ะ
ตัดอีก
อุ้ยสงสาร เดี๋ยวเราตัดอีกข้างดีกว่า
อุ้ยสวยนะเนี่ย
ไปกันปะ
สวยทั้งสองชุด สวยจังเลยเสื้อตัว มันเกิดอะไรกับชุดฉันเนี่ย เมื่อกี้มันยังดีอยู่เลย
โอ๊ย
แล้วทีนี้คุณจะใส่ชุดอะไรไปออกเดทอะ
นั่นน่ะดิ
แต่ดีนะที่ฉันมีชุดสำรอง วันนี้ฉันจะออกเดท
หรือจะอย่างนี้ เขินจัง
แล้วฉันปล่อยให้หน้าตัวเองเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย วันนี้ฉันจะไปมาร์กหน้าซะหน่อย โอ้ย แต่ขอไปนอนก่อนแล้วกัน
ได้ยินปะครูจะมาร์กหน้า เราไปทำให้ครูสวยกว่าเดิมดีเปล่า
มาร์กหน้าสูตรกาวเหนียวแน่นติดหนึบ
ครูจะได้สวยๆจนแฟนครูเห็นแล้ววิ่งหนีไม่ทันเลย ครูหลับอยู่ต้องดูต้นทางด้วยล่ะเดี๋ยวเขารีบไป
เฮ้ยสวยแล้ว ทำไงดีอะอาร์ตยังไม่ออกมาสักที
Seeker มาแล้ว ตู้กดน้ำต้องโดนจับได้แน่นอน นั่นไงล่ะ ตายละ Seeker เดินมาทางพวกเราแล้ว
ทำไงดีเนี่ย อ๋อ
เอ๊ะใครมาเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ ครูต้องตื่นแล้วแน่เลย
ก็ไม่เห็นมีใคร สงสัยเด็กมันมากดเล่นแน่เลย
นั่นแหละเป็นไง เห็นไหมเด็กเด็กฝึกเขาแกล้งพี่
ฉันไปมาร์กหน้าดีกว่า
เฮ้ยอาร์ตอาร์ตทางนี้
เกือบไม่รอดแล้วไงเมื่อกี้ เออ แล้วแกล้งอะไรต่อดีวะ
นี่เลย
ก็แค่รองพื้นธรรมดาเนี่ย
นี่ไม่ใช่รองพื้นธรรมดานะจ๊ะ อ่ะ ดู
ก็นี่ก็แค่รองพื้นธรรมดานี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวคอยดูนะ นี่ไงดู
เฮ้ย ตอนแรกมันยังขาวอยู่เลยอ่ะ
ก็บอกแล้วให้รอดู เดี๋ยวเราเอารองพื้นไปเปลี่ยนของครูกัน
งั้นไปจ้า
นะพอคิดเกินประมาณ 15แล้วอยู่ดีอ่ะ มันทำไม่ได้ มันต้องบอกเลย
แล้วเราจะหากระเป๋าเครื่องสำอางครูเจอไหมเนี่ย
งั้นอาร์ตไปหาตรงนู้นนะเดี๋ยวเขาหาตรงนี้
ก็บอกว่าเนี่ยแหละได้แล้ว
เฮ้ยอาร์ตเขาเจอกระเป๋าเครื่องสำอางแล้ว ไปรีบไป
เรียบร้อยไปอ่านหนังสือรอดีกว่า3 นาทีละไปล้างหน้าดีกว่า ไม่เหนียวอย่างนี้เนี่ย ทำไมหน้าฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วนี่มันก็ถึงเวลานั้นแล้วด้วย
อยากเห็นตอนที่แฟนครูมาเห็นหน้าครูตอนนี้จัง
ทำไงดีเนี่ยฉันจะไปเดทในสภาพนี้ได้ยังไง ฉันต้องรีบแต่งหน้ากบรอยแดง ฉันต้องสวย ฉันต้องงาม หน้าขาวผุดผ่องเป็นยองใย วันนี้ฉันต้องปังที่สุดในงาน
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะปังหรือจะพัง
ปังแน่ๆครับครู
ถึงเวลานัดแล้วว้ายตื่นเต้นอ่ะ ไปรับที่รักก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเสื้อ มาแล้วเหรอจ๊ะที่รัก ฉันพร้อมจะไปออกเดทแล้วจ้ะ
ครับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ พี่มีธุระด่วนเอาไว้วันหลังนะจ๊ะ
เอ้าทำไมทำท่าตกใจแล้ววิ่งหนีไปเร็วขนาดนั้นเนี่ย สงสัยจะเขินเพราะวันนี้ฉันสวยเกินไป
สวยจริง
ที่รักเขาเขินขนาดนี้เลยเหรอ ฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมหน้าฉันดำอย่างนี้
เฮ้ยดูหน้าดำเลยอะ
ไอ้พวกเด็กแสบ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าเด็กแสบ
ประตู